สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำ ผัดถั่วงอกใส่ดอกหอมนะคะ ค่ะเรามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีถั่วงอกค่ะ ล้างทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ ดอกหอมเราก็เอาล้างแล้วก็มาหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ มีเนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่สับ เต้าหู้ขาวค่ะ กระเทียม สับค่ะ ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ต่อไปเรามาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ให้น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาเต้าหู้ลงไป ทอดให้เหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ค่ะพี่มิตรอยู่ติดถนนนะคะ เสียงรถ จะดังเข้ามารบกวน หน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยค่ะ เต้าหู้เหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะ เอากระเทียมลงไปเจียวนะคะ ค่ะ กระเทียมหอมเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนื้อไก่ลงไป ผัดเนื้อไก่ให้สุกเลยค่ะ ผัดให้เนื้อไก่สุกเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะเอา ถั่วงอกกับดอกหอมลงไปเลยค่ะ ปรุงด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ค่ะ แล้วเราก็จะผัดต่อไปนะคะ ให้ ดอกหอมกับถั่วงอกสุกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะตักขึ้นเลยนะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ผัดถั่วงอกใส่ดอกหอม หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พี่มิตร ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ